คุณกำลังฟัง
ลุงข้างบ้าน Podcast สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ลุงข้างบ้าน Podcast ครับ รายการที่จะมาชวนคุณแชร์มาแลกเปลี่ยนเรื่องราวที่น่าสนใจ ทั้งจากอดีตและปัจจุบันในแง่มุมต่างๆ พูดคุยกันสบายๆ เหมือนคุยกับลุงข้างบ้านครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับ นอกเหนือจากวันตรุษจีน ก็มีวันสำคัญอีกวันหนึ่งนั่นก็คือวันวาเลนไทน์นั่นเอง ซึ่งวันวาเลนไทน์เนี่ยนะครับก็จะตรงกับวันที่ 14 กุมภาพันธ์ของทุกปี วันวาเลนไทน์เป็นที่รู้จักกันในชื่อของวันแห่งความรักคู่รักทั่วโลกนะครับ มักจะนิยมเฉลิมฉลอง มอบของขวัญให้แก่กันแสดงความรักซึ่งกันและกัน เพื่อเป็นการแสดงความรักและความปรารถนาดีต่อคนที่เรารัก ซึ่งลุงก็เชื่อว่าหลายๆ คนก็น่าจะเตรียมของขวัญเตรียมสิ่งดีๆ หรือกิจกรรมพิเศษพิเศษสำหรับคู่รัก ถ้าอย่างนั้นลุงขออนุญาตพาทุกๆคนไปทำความรู้จักวันวาเลนไทน์หน่อยดีกว่าว่าวันนี้มีความสำคัญยังไง มีที่มาที่ไปเป็นยังไง พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย วันวาเลนไทน์มีชื่อภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Valentine's Day วันนี้เนี่ยมีความเป็นมายาวนานมากว่า 1,500 ปีแล้วนะครับ เนื่องจากวันวาเลนไทน์เนี่ยได้ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในปีคริสตศักราช 496 ซึ่งถือว่าเป็นวันเฉลิมฉลองนักบุญของศาสนาคริสต์ แต่ในเวลาต่อมาได้ถูกนำมาตีความใหม่ ให้กลายเป็นวันแห่งความรักที่มีเรื่องราวของความโรแมนติกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับสำหรับประวัติความเป็นมาของวันวาเลนไทน์นี้นะครับกำเนิดขึ้นในสมัยจักรพรรดิคลอดิอัสที่ 2 แห่งกรุงโรมครับซึ่งในช่วงเวลาสมัยก่อนนู้นนะครับสมัยที่กรุงโรมยังเรืองอำนาจอยู่ ก็เกิดภาวะศึกสงครามอยู่บ่อยครั้ง และที่สำคัญองค์จักรพรรดิคลอดิอัสเนี่ยก็ทรงชื่นชอบการทำศึกสงครามซะด้วย ก็เลยมีคำสั่งให้เกณฑ์ผู้ชายออกไปรบ แต่ในขณะเดียวกันผู้ชายหลาย ๆ คนก็มีครอบครัวมีคนที่รักที่ต้องดูแลล้วนแต่ไม่มีใครอยากจะจากครอบครัวไปเพื่อไปเสี่ยงชีวิตเสี่ยงตายในสนามรบ ดังนั้นจักรพรรดิคลอดิอัสที่ 2 ก็เลยทำการออกคำสั่งให้ยกเลิกพิธีการหมั้นและพิธีการแต่งงานในกรุงโรมทั้งหมด เพื่อให้ประชาชนสามารถออกไปรบได้โดยเฉพาะผู้ชายนะครับ แต่ก็มีนักบุญอยู่คนหนึ่งที่ชื่อว่านักบุญวาเลนตินัส หรือที่เรารู้จักกันในนามนักบุญวาเลนไทน์ซึ่งนักบุญคนนี้เนี่ยเขาไม่เห็นด้วยกับคำสั่งดังกล่าวครับ เขาได้ทำการเชิญชวนคู่รักในกรุงโรมนะครับ เข้าพิธีการหมั้นและแต่งงานกันทำให้จักรพรรดิคลอดิอัสที่ 2 เกิดความไม่พอพระทัยขึ้นมา ก็เลยมีคำสั่งให้จับตัวนักบุญวาเลนไทน์มากักขังไว้ และมีคำสั่งให้ประหารชีวิตครับ แต่ทว่านักบุญได้ตกหลุมรักกับลูกสาวของผู้คุมครับ ซึ่งเป็นหญิงสาวตาบอดสนิททั้งสองข้าง ก่อนที่จะถึงเวลาประหาร เขาได้ส่งจดหมายถึงหญิงสาวตาบอดผู้นั้น โดยได้ลงท้ายข้อความในจดหมายฉบับนั้นว่า from your Valentine เรื่องราวสุดเศร้านี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปทั่วกรุงโรม ส่วนนักบุญวาเลนไทน์ก็ได้เสียชีวิตลงในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ครับ และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาวันที่ 14 กุมภาพันธ์จึงถือว่าเป็นวันวาเลนไทน์เพื่อเป็นการรำลึกและยกย่องความรักอันบริสุทธิ์ของนักบุญวาเลนไทน์ผู้ล่วงลับนั่นเองครับ โดยที่เรื่องราวของเขานะครับถูกพูดถึงในประเทศต่างๆทั่วยุโรปก็เลยทำให้วันวาเลนไทน์กลายเป็นวันสำคัญในการเฉลิมฉลองความรักตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ และเมื่อเราพูดถึงวันวาเลนไทน์หลายๆคนก็อาจจะนึกถึงดอกกุหลาบสีแดง แต่จริงๆแล้วนะครับสัญลักษณ์ของวันวาเลนไทน์อีกสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะพอนึกออกนอกจากกุหลาบสีแดงนั่นก็คือเทพเจ้าคิวปิดนั่นเอง ซึ่งเทพเจ้าคิวปิดนี้เป็นเทพปกรณ์นำของกรีก เป็นบุตรของเทพวีนัส มีลักษณะเป็นเด็กหนุ่ม มีปีก และถือคันศร โดยที่ชาวยุโรปเชื่อกันว่าเทพเจ้าองค์นี้สามารถบันดาลให้คนรักตกหลุมรักซึ่งกันและกันได้ โดยการที่เทพเจ้าคิวปิดองค์นี้แผลงศรประจำตัว เทพเจ้าคิวปิดจึงถูกยกย่องให้เป็นเทพเจ้าแห่งความรัก และก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของวันวาเลนไทน์นั่นเองครับ ในส่วนของกิจกรรมรวมไปถึงความสำคัญของวันวาเลนไทน์นั้นนะครับ หากเราจะอิงตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ย วันวาเลนไทน์มีความสำคัญอย่างที่ได้บอกไปตอนต้นแล้วนะครับ เพื่อรำลึกถึงการจากไปของนักบุญวาเลนไทน์ผู้ที่ทำให้ผู้คนตระหนักถึงความรักและมิตรภาพอันบริสุทธิ์ โดยในปัจจุบันนี้นะครับ วันวาเลนไทน์ก็ได้กลายเป็นวันแห่งความรักที่คู่รักทั้งหลาย นิยมที่จะแสดงความรักซึ่งกันและกัน โดยกิจกรรมนั้นก็อย่างเช่น การมอบดอกกุหลาบให้กัน มอบช็อกโกแลต และการ์ดอวยพร หรือจะเป็นของขวัญอย่างอื่นก็ได้ ที่แสดงถึงความรักความเอาใจใส่ และความปรารถนาดีต่อคนรักครับ นอกจากนี้ตามห้างร้านต่างๆนะครับก็มักจะตกแต่งด้วยโทนสีสดใส โดยเฉพาะสีแดงและสีชมพู รวมไปถึงมีการวางจำหน่ายดอกไม้ ช็อกโกแลตของที่ระลึกที่เกี่ยวข้องกับวันวาเลนไทน์มีให้เห็นเต็มไปหมดเลยครับสำหรับสิ่งของที่หลายๆ คนนิยมมอบให้กันหนึ่งในนั้นก็คือการ์ดอวยพร และในการ์ดอวยพรเนี่ยก็มักจะมีข้อความอวยพรในวันวาเลนไทน์หลาย ๆ แบบด้วยกัน ซึ่งวันนี้ลุงก็จะยกตัวอย่างข้อความที่คู่รักมักจะส่งให้กันในวันวาเลนไทน์ครับ ข้อความแรกนะครับ อันนี้basic มาก ๆ ครับ Happy Valentine's Day หรือสุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับ ข้อความที่ 2 Happy Valentine's to one of my favorite people หรือสุขสันต์วันวาเลนไทน์แด่คนโปรดที่สุดคนหนึ่งของฉัน ข้อความต่อมานะครับ Thanks for all you do that makes my life happier หรือขอบคุณทุกๆอย่างที่เธอทำให้ชีวิตของฉันมีความสุขมากขึ้น และข้อความสุดท้ายอันนี้เด็ดมากครับ Every day is Valentine's Day since I met you. Thank you for making every single day so special หรือทุกๆวันคือวันวาเลนไทน์ตั้งแต่วันแรกที่ฉันได้พบเธอ ขอบคุณที่ทำให้ทุกๆวันกลายเป็นวันแสนพิเศษแม่แต่ละข้อความนี่หวานจริงๆเลยนะครับ คนที่อาจจะเขินอายไม่กล้าบอกความรู้สึกตรงๆ อยากจะส่งความปรารถนาดีแต่ ไม่รู้จะพูดยังไงที่ลุงหยิบยกมาเป็นตัวอย่างนี้สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าบางคนเกิดอาการเขินอายเกินกว่าที่จะบอกเกินกว่าที่จะเขียนข้อความแล้วส่งการไปอาจจะใช้วิธีการส่งเพลงไปให้เขาได้รับรู้ถึงความรู้สึกความรักความปรารถนาดีที่เรามีให้ก็ได้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของวันวาเลนไทน์รวมไปถึงตัวอย่างข้อความดีๆที่คุณผู้ฟังสามารถนำไปแทนใจแทนความรู้สึกได้ในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์นี้นะครับสุดท้ายนี้ลุงก็อยากจะส่งมอบความรักความปรารถนาดีให้แก่คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับอยากให้ทุกๆท่านมีความสุขมีความรักความสามัคคีกันถึงแม้ว่าวันวาเลนไทน์จะได้ชื่อว่าเป็นวันแห่งความรักนะครับแต่ว่าพวกเราทั้งหมดนี้สามารถส่งมอบความรักความปรารถนาดีให้แก่กันได้ในทุกๆวันแล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคิดว่ายังไงกันบ้างมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์รวมไปถึงที่มาที่ไปและก็ความสำคัญของวันวาเลนไทน์สามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาแชร์เข้ามาคอมเมนต์กันได้เหมือนเดิมเลยนะครับติดตามลุงข้างบ้านพอดแคสต์ได้ทุกวันอาทิตย์ทางรายการเกียรติที่บันเทิงเวลา 18 นาฬิกาโดยประมาณทางวิทยุ AM วปท792และในช่องทางออนไลน์ครับเวลา 19 นาฬิกาที่ YouTube Channel ชื่อ Channel ว่าลุงข้างบ้านขีด Uncle Next Door และถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังฟังทางวิทยุไม่ทันสามารถมาฟังย้อนหลังได้ที่ YouTube นะครับมีให้ฟังตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนล่าสุดเลยฟังตอนไหนก็ได้ตามสบายเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงด้วยนะครับ EP หน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นรอติดตามนะจ๊ะ EP นี้ไปแล้วขอให้ทุกๆคนมีความสุขมีความรักให้แก่กันทุกๆวันเลยนะครับสวัสดีครับ